มาดูกันที่ทางด้านของพรรคเพื่อไทยกันบ้างนะครับซึ่งกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยออกมาระบุถึงโรดแมปครับของ6องค์กรอิสระนั้นไม่น่าที่จะประสบผลสำเร็จนะครับเพราะผู้เจรจานั้นต้องมาอยู่ในเส้นทางของความขัดแย้งอีกทั้งองค์กรแต่ละองค์กรก็ไม่ทำหน้าที่ของตัวเองด้วยครับ พันเอกอภิวันท์วิริยะชัยกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยได้กล่าวถึงกรณี6องค์กรอิสระจัดโรดแมปเพื่อหาทางออกของประเทศ โดยมองว่าการเจรจาต้องเป็นคนที่มีอำนาจทางกฎหมายและต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้งใดๆโดยเชื่อว่ารถแมปในครั้งนี้ไม่น่าจะสำเร็จเพราะการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดนั้นทุกฝ่ายต้องทำหน้าที่ของตนเองเช่นคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ที่มีนายสมชัยศรีสุทธิยากรกกต.ฝ่ายกิจการบริหารงานเลือกตั้ง ต้องจัดการเลือกตั้งให้เรียบร้อยพร้อมขอให้ทบทวนการทำหน้าที่ของตัวเอง
ผู้ที่สามารถจะเจรจาได้ต้องเป็นผู้ที่มีอำนาจ ตามกฎหมายและก็ต้องเป็นผู้ที่มีบารมี ประการที่สองก็คือต้องเป็นผู้ที่ ไม่เคยเข้าไปเกี่ยวข้องในความขัดแย้งเพราะฉะนั้นอาจารย์สมชายท่านต้องดูตัวเองหรือคณะกรรมการใดๆที่จะมา พิจารณาต้องไม่เคยเข้าไปเป็นผู้ขัดแย้งด้วย การเจรจาเนี่ยอันดับสามก็คือการเจรจาต้องทำในทางลับ ไม่ใช่ใช้วิธีที่ท่านพลเอกเอกชัยท่านพูดนะครับใช้วิธีการปักป้ายถ่ายรูปก็คือหมายว่า ประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าไม่อย่างนั้นจะไม่ประสบความสำเร็จเลย ท่านพูดไว้4ประการเพราะฉะนั้นก็เห็นได้เลยครับว่าการดำเนินการโรดแมปโดยท่านอาจารย์สมชัยเนี่ยคง ไม่ประสบความสำเร็จนะครับอันนี้ท่านพลเอกเอกชัยศรีวิราชท่านได้ฟันธงไว้อย่างนั้นซึ่งผมเองก็เห็นด้วยฮะ มันคงจะไม่ประสบความสำเร็จ วิธีการที่จะต้องแก้ปัญหาของบ้านเมืองของเราเนี่ยฮะ ผมเรียนอย่างนี้ครับองค์กรตามรัฐธรรมนูญทั้งหลายเนี่ยท่านมีหน้าที่อย่างไร ท่านก็ต้องปฏิบัติไปตามหน้าที่ของท่าน
ส่วนเรื่องการแต่งตั้งสภาประชาชนนั้นพันเอกอภิวันท์กล่าวว่าเป็นการตั้งลอยๆโดยที่ไม่มีกฎหมายรองรับ การตั้งสภาประชาชนก็ต้องเปิดประชุมสภาก่อนตามกระบวนการประชาธิปไตยเพื่อดำเนินการแก้กฎหมาย ทั้งนี้การแก้ไขความขัดแย้งนั้นมี4แนวทางที่สำคัญคือ 1. แก้ไขความข้อเท็จจริงเพราะปัจจุบันมีการบิดเบือนมาก 2. แก้ไขให้เป็นมาตรฐานเดียวกันคือดำเนินการตามกฎหมายแบบเท่าเทียม เช่นกรณีของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ที่ไม่เคยดำเนินคดีประกันราคาข้าวและคดีปรส.เลย 3. นั้นต้องมีเมตตาเช่นการให้อภัยกันทุกฝ่าย และ 4. มองโลกอย่างสร้างสรรค์ซึ่งก็คือการแก้ไขปัญหาตามรัฐธรรมนูญ
ปัญหาความขัดแย้งของโลกเนี่ย มันมีหลักสำคัญอยู่4ประการผมเคยพูดหลายครั้งแล้วครับ ประการแรกก็คือแก้ปัญหาตามข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นสังคมต้องยอมรับนะครับว่าขณะนี้ ปัญหาของบ้านเมืองของเราสู้กันจะเป็นจะตายอยู่ฮะจะเกิดกลียุคจะเกิดสงครามกลางเมืองกันอยู่เนี่ย เพราะการแย่งชิงอำนาจทางการเมืองของพรรคการเมืองสองพรรค เพราะฉะนั้นขอให้ทุกฝ่ายได้ตระหนักนะครับความยุติธรรม ต้องเป็นมาตรฐานเดียวไม่ใช่ว่าเรื่องประกันราคาข้าวของพรรคประชาธิปัตย์ ท่านอ้างว่าเอกสารหายทั้งที่เอกสารเนี่ย ครบถ้วนบริบูรณ์นะครับไม่นำไปพิจารณาเรื่องปรสเนี่ยฮะ จนจะหมดอายุความท่านไม่พิจารณาทุกฝ่ายต้องให้อภัยซึ่งกันและกันจากใจนะครับ ต้องมองโลกอย่างสร้างสรรค์ ต้องเชื่อมั่นว่า ปัญหาบ้านเมืองของเรา สามารถแก้ไขได้ ไม่มีปัญหาบ้านเมืองใครแล้วครับที่แก้ไขไม่ได้
พันเอกอภิวันยังกล่าวอีกด้วยนะครับว่าพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลไม่จำเป็นต้องส่งตัวแทนเข้าร่วมการประชุมหาทางออกประเทศกับ 5 องค์กร เพราะการดำเนินการดังกล่าวนั้นไม่มีกฎหมายรองรับและอาจเพิ่มความขัดแย้งขึ้นได้